สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอุ้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม นี่เองเดินเหมือนสวนหลังบ้านกันเลยนะครับเนี่ยมากันเพียบเลยเมื่อกี้คือคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเขาเรียกว่าไงนะอัพแรงค์ด้วยเลยนะครับไปแรงค์สองกันเดี๋ยวรอจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง โอเค โอเคโอ้โหเกือบตาย ชุบ โอ้โหเอ้าได้มาอีกหนึ่งคิว เราอยู่น้ำเงินครับเราต้องทำแต้มให้ดีที่สุด โอเคตาย ตายเพิ่มครับ ระวังยัดแคบต่อเลยโอ้ยผมโดนแฟดทีมโอ้ยของทีมเราปะเนี่ยอ้าวโอเคได้ระเบิดฟรี โอเคเจ็บอีกหนึ่งคน โอเคหมดครับ การบุกเพื่อให้ได้เปรียบเป็นสิ่งที่ดีเสมอ โอ้โอ โอ้เอ้า
อ้าวงงงสิควาย
เขาเดินมาทีเดียวพร้อมกันหมดเลยครับเมื่อกี้นี้ โอ้ชุบอ้าวผมปาระเบิดผิด โอเคผมอุ้ยอ้าวผมหนีไม่พ้นนะ เขาไม่เล่นเกิดเงินครับเพราะฉะนั้นแล้วผมดักเกิดเงินได้ สบายเลยแหละรอบนี้ อ่าฮะ ผมแค่ดูตรงนี้ให้เพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนเราเขาเล่นตรงนู้นให้เราละ อ่ะเจอหนึ่งคนแต่อย่าเพิ่งยิงครับเดี๋ยวเขารู้ ตายไปเพื่อน หุยเขาไม่เห็นว่ะ โอเคตายครับ จะทำอะไรผมเพื่อน ที่วิ่งแล้วครับเพื่อน ตายครับ โอ้ยไม่น่าเลย ขอโทษด้วยเพื่อนแม่เราก็ใจมันได้ไปหน่อย รอบนี้ดักเกิดไม่น่าจะได้แล้วครับเขาน่าจะรู้แล้วเปลี่ยนทางไปหาระเบิดฟรีกันดีกว่าเฮ้ยผมจะได้ยี่สิบคิวแล้วผมโอเคเลย โอ้โหเวรกรรมผมไปกดซูมทำไมเนี่ย โอ้ข้างหน้าผมมีครับท่านผู้ชม ได้มาหนึ่งคิวก็ถอยเลย ตายเพิ่มไปครับ อุ้ยโอ้ผมได้คิวว่ะ
Nice.
ผมปาควันแบบนี้แล้วผมวิ่งเข้าคอมหน้าเอ้ยแถวหน้าคอมเลยได้ปะเนี่ยซอนในกันเขาค่อนข้างที่จะเยอะครับ อุ้ยไม่ได้ใส่หน้ากากกันแสงมาด้วยอุ้ยโอ้โหสวยแล้วผม โอ้โห ไม่น่ายิงลมเลยครับ สามสิบคิวผมต้องมาแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ อะไรก็ฉุดผมไม่อยู่แล้วครับต้องเล่นระวังนิดนึง อ่าโอเคผมได้ระเบิดฟรี ปั๊บรอวิ่งตัดครับ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆวิ่งเข้าหน้าต่างคอมเขาเลยดีกว่า โอ้โหเขามีเอ้ย เวรกรรม โอ้โหลากเมาส์ซะยาวเลย ถ้าผมสามารถเข้า โอเคผมไม่โดนยิงโอ้โหแต่ผมโดนแฟดครับ โอ้ยติดนานติดนาน คือถ้าเกิดผมสามารถหลุดไปที่กล่องเขียวได้ผมสบายเลยเว้ยท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห ลมให้ตายเถอะ What? What the นี่ผมยิงอะไรของผมครับเนี่ยท่านผู้ชม จบกันพอดีถ้าเรายิงแบบนี้ โอ้ยชุบโอเค โอ้ยโอ้โห ผมไม่ชัวร์ว่าผมติดแสงตัวเองหรือเปล่านะครับน่ะ เฮ้ยอย่าติดอย่าติดโอ้โหเกือบตาย ตายไปหนึ่งครับ ตายเพิ่มครับ โอ้ไม่อยู่แฮะ โอ้โหแอบอยู่ตรงนี้ โอเคผมรอด เหมือนผมต้องวิ่งมาหา sniper เลยท่านผู้ชม โอเคยังได้แลก ปั๊บ โอ้ยโดนแฟดอีกแล้ว โอเคคอมมีครับ โอ้โหผมโดนแฟดอีกแล้วท่านผู้ชม อย่างนี้เราจะไปยังไงดีวะเนี่ย เรือเล็กก็มีครับ โอ้โอ้ ปาระเบิดมาแบบไร้กาจซะด้วย ตายไปเพื่อน เอาโหยเขาปิง เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมจะแฟดเข้าทางนู้นให้ โอเคเขาเจ็บครับ ตายไปเพื่อน โอเค จุดอื่นๆผมล็อกได้ เจ็บครับ โอเคสวยเพื่อน อีกคนนึงครับเพื่อนคิวเลย โอ้โหเจ็บมากละสวยเพื่อน ชุบ หุย อือหือดีผมไม่โดนระเบิดครับ โอ้โหย สไนเขาแม่นใช้ได้เลยว่ะเฮ้ย ผมไม่สนแล้วตอนนี้ เอ้าโอ้โหคนนู้นเขาไม่ตายแฮะ
งง
เจ็บครับ โอ้โอ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เรียบร้อยเลยเรา
ไอ้สัส
เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนแรงค์ไปเป็นแรงค์สองกันเลยนะพร้อมนะครับท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามอ๋อเราต้องพิมพ์ลงไปก่อนพร้อมนะ <laughs> เอาเลยนี่โคตรเท่ท่านผู้ชมยินดีด้วยคุณได้รับการเลื่อนแรงค์เป็นแรงค์สองสำเร็จโอเคครับว้าวโคตรเยี่ยมเลยท่านผู้ชมในที่สุดผมก็เลื่อนเป็นแรงค์สองสักทีหนึ่งนะครับให้ตายเถอะใช้เวลาในการอัพแรงค์แต่ละทีหนึ่งเนี่ยนานมากๆนะคือแบบโอ้โหนานจริงๆนะครับท่านผู้ชมคิดว่าแรงค์สองสวยปะครับคิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ